สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel Bikbenlee อีกเช่นเคยครับ วันนี้อยู่ในช่วงเด็กนอกบอกเล่า
อือฮึ
เช่นเคยนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการ
หาที่อยู่
เลือกที่พักแล้วนะ
อืม
มีแบบเป็น dorm เป็น host หรืออยู่เองนะครับ อี พี นี้นะครับ ตอนนี้ให้ทุกคนนึกว่าทุกคน landing เครื่องลงอเมริกาแล้ว
อือฮึ
นะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้างเป็น list เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกัน อันดับแรกนะครับ เมื่อเครื่องมันลงถึงสนามบินแล้วเนี่ยนะครับ เราก็อ่ะผมจะ skip ช่วงผ่านตมอะไรไปนะ อันนี้อาจจะไม่อธิบายในอีพีนี้
อือฮึ
แต่อาจจะยกไปพูดใน อี พี อื่นนะครับ
อือฮึ
พอเครื่องถึงสนามบินเนี่ย อย่างแรกเลยที่เราต้องทำเลย อันดับแรกเลยนะครับ คือไปเปิดบัญชีธนาคารก่อน อ่าเพราะว่าสำคัญมากนะครับ
อืม
การจะเราจะไปอยู่นู่น ระยะสั้นระยะยาวอะไรก็ตามธนาคารเนี่ยเราก็ต้องมีที่เก็บเงิน
อือฮึ
ถูกไหมที่เก็บเงินที่กดเงินได้ ธนาคารที่นั่นหลักๆ ที่ผมนึกออกก็จะมีอยู่สามแบงค์นะครับ
อืม
มี Bank of America
อืม
มี Wells Fargo
อืม
แล้วก็มี Chase Bank
อ่ะเดี๋ยวพลอยขอเสริมอีกอันหนึงก็คือ Citibank พลอยใช้ Citibank ค่ะ
อ่า Citibank สี่แบงค์อ่าหลักๆนะครับ
อือฮึ
เรื่องของอ่าข้อดีข้อเสียแต่ละแบงค์เนี่ย
อืม
มันก็ไม่แตกต่างกันมากในมุมมองผมนะ
ใช่
ก็คือให้เราดูแค่ว่าแบงค์ไหนเนี่ยมีสาขาเยอะและเราไปสะดวก สมมุติว่าเราอยู่ในตัวเมือง เราเห็นว่าในละแวกที่เราอยู่อาศัยหรือที่เราไปเรียนเนี่ยเฮ้ย
อือฮึ อือฮึ
แบงค์ Wells Fargo มันเพียบเลย
อือฮึ
เราก็สมัครของ Wells Fargo เพราะว่า
อือฮึ
มันสะดวกกับเรานะครับ
อืม
ถ้าอย่างถ้าเกิดว่าไปซานฟราน Bank of America ก็จะสะดวกเพราะว่ามีเยอะแยะไปหมดเลยในตัวเมืองนะครับ
อืม อือฮึ
ส่วนเรื่องข้อดีข้อเสียค่าธรรมเนียมเนี่ย อันนี้ผมจะไม่ขอลง detail แล้วกัน เพราะว่าที่ผมไปอยู่เนี่ยมันเจ็ดปีที่แล้ว
อืม
ตอนนี้มันน่าจะมีเงื่อนไขเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ ผมไม่ได้หาข้อมูลตรงนี้เอาไว้ให้ แต่ว่าถ้าใครที่มีโอกาสได้ไป ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับแบงก์ต่างๆที่ผมบอกมาดูเอาเองได้เลยนะครับ
ส่วนอันที่สองนะคะ หลังจากที่เราไปเปิดบัญชีแล้วเนาะ เราฝากเงินเรียบร้อยแล้ว สิ่งถัดมาเนี่ยที่เราจะทำก็คือจะไปเปิดเบอร์มือถือกันค่ะ ว่าอยู่ที่นู่นอ่ะเราก็ต้องมีเบอร์มือถือเอาไว้ติดต่อเพื่อนหรือว่าติดต่อที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ ก็ที่อเมริกาเนี่ยค่ายโทรศัพท์หลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณสี่ค่ายนะถ้าจำไม่ผิดก็จะมี เอ ที แอนด์ ที
อืม
มีเอ่อ Verizon มีเอ่อ T-Mobile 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 เอ่อนั่นแหละ
whatever
<laughs> แล้วก็มี Sprint นะคะ แล้วก็อาจจะมีอีกอะแต่พลอยจำไม่ได้ หลักๆนี้ก็จะมีสี่ค่ายนี้ ซึ่งตอนนั้นที่พลอยใช้อะพลอยใช้ Verizon พี่บิ๊กใช้อะไร
อืม เอ ที แอนด์ ที
อืมคือตอนตอนนั้นที่พลอยใช้อะของพลอยกับพี่บิ๊กอาจจะแตกต่างกัน
นะครับ
คืออย่างของพลอยอย่างเงี้ยพลอยก็ใช้ค่ายที่บ้านพลอยใช้ เพราะว่าที่นู่นเนี่ยตอนที่พลอยไปอยู่กับคุณป้า
อืม
ก็คือเราสามารถเปิดเป็น Family Package ได้ หมายถึงว่าที่บ้านก็คือใช้ เอ่อเบอร์แบบเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าเปิดแพ็กเกจเดียวแล้วก็ค่าโทรศัพท์ก็คือจ่ายเหมาทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าอย่างของพี่บิ๊กเนี่ยเขาก็จะเปิดเป็นเบอร์ของเขาเองแล้วก็จ่ายเป็นบิลของเขาเองราคาก็อาจจะสูงกว่าหรือเท่ากันอะไรเงี้ยค่ะจะต้องเช็คราคาอีกที
อ่า ใช่ ถ้า ถ้า rate แล้วบางทีเป็น Family Package อาจจะถูกกว่าถ้านับต่อหัว
ใช่ทำต่อหัวถูกกว่า
นะฮะ ถูกกว่า แต่ถ้าไปคนเดียวเนี่ยก็ไม่ต้องไปหาเพื่อนเตรียมกันเพื่อให้เปิด Family แล้วก็เปิดคนเดียวเพราะว่า
ใช่
มันสะดวกกว่าเวลาเราจ่ายบิล
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างสมมติว่าถ้าเกิดทุกคนไปอยู่ที่ที่นู่นใช่ไหมมันก็จะมีว่าเดี๋ยวคนนึงกลับไทยคนนึงอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเปิดเป็นเบอร์ของตัวเองมันจัดการง่ายกว่าเนาะ
อ่า อ่า ใช่ครับ
ก็ที่นู่นถ้าเกิดสมมุติใครเชื่อเรื่องเลขโทรศัพท์อ่ะที่นู่นเราก็สามารถเลือกเบอร์โทรศัพท์เองได้เหมือนกันนะคะก็
เหมือนที่ไทย
ใช่เหมือนที่ไทยเลยก็คือแต่ว่ามันจะไม่ได้มีแบบว่าเขียนหมายเลขวางไว้ที่หน้าร้านอย่างนั้นนะก็คือไปที่ร้านแล้วเขาก็พอเราจะเปิดเบอร์เขาก็จะให้เราเลือกเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งการเปิดเบอร์ที่อเมริกาเนี่ยก็จะสามารถใช้มือถือของไทยได้หมายถึงว่าเราเรามี iPhone ที่ไทยใช่ไหมเราไปที่อเมริกาอย่างเงี้ยเราไปเปิดซิมแล้วก็เอาใส่มือถือเราได้หรือเราจะไปซื้อเครื่องที่นู่นก็ได้นะคะ condition ของการซื้อเบอร์ที่นู่นเนี่ยก็คือว่าเราจะได้จ่ายรายเดือนที่ถูกลงแล้วก็ค่าเครื่องที่ถูกลงเหมือนเขาจะผูกเป็นแพ็กเกจเลยค่ะคล้ายๆกับที่
ก็
True เนาะ
นึกง่ายๆเหมือนที่ไทยครับ เอ ไอเอสเหมือน
อืม
True ที่เราซื้อมือถือแล้วก็จะมีแพ็กเกจผูกโปรให้ถูกลงเมื่อซื้อพร้อมเครื่อง
ใช
นะครับก็แต่ถ้าใครมีเครื่องไปแล้วไม่อยากไปเสียตังค์เยอะแยะก็สามารถซื้อแค่ซิมแล้วก็มาใช้ได้
่ ใช่เพราะว่าเครื่องที่นู่นเนี่ยมันจะถูกล็อกหมายความว่าเราต้องติดสัญญาสองปี
นะครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าเราครบสองปีแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปแจ้งเขาให้เขาปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเกิดสมมุติเราอ่ะจะมาไทยเราจะเอาเครื่องนั้นมาไทยเราก็ต้องบอกเขานะขอปลดล็อกเพื่อที่จะมาใส่ซิมที่ไทยได้อะไรเงี้ย
ก็ต้องจ่ายจ่ายที่เหลือให้หมดแล้วเราก็ปลดล็อกเครื่องได้ประมาณนั้นนะครับทีนี้ครับซิมโทรศัพท์กับเน็ตเนี่ยมันก็จะพ่วงกันไปเลยนึกภาพง่ายๆเหมือนกับที่บ้านเรานะครับต่อมาเรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องของอ่าของใช้ต่างๆและไปถึงปุ๊บแน่นอนเราต้องซื้อพวกหมอนฟูกผ้าห่มไอ้ผ้าเช็ดตัวหรือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับอันเนี้ยมันก็จะมีห้างหลักๆมันชื่อว่าห้างว่า
ใช่ อ๋อใช่ใช่
Bath and Beyond
ใช่
นะฮะมันจะคล้ายๆบ้าน and Beyond <laughs> แต่มันไม่ใช่ Bath and Beyond นะครับไอ้ร้านเนี้ยก็จะขายอุปกรณ์ภายในบ้าน
เออ ทุกอย่าง
ทั้งหมดเลย หรือถ้าใครนึกไม่ออกจริงๆ ก็มีอีเกีย
ใช่
แต่อีเกียเนี่ยให้ search ดูว่าเมืองที่เราจะไปเนี่ยมัน
มีหรือเปล่า
มีหรือเปล่า บางทีมันอยู่นอกเมืองอาจจะต้องใช้รถไปแต่
ใช่
Bath Beyond เนี่ยมันจะสะดวกกว่า
ใช่
นะครับ แล้วก็จะมีห้างอีกที่ผมแนะนำคือชื่อว่า Ross
อืม R O S S
นะครับ แล้วก็ Nordstrom Rack
ใช่ แล้วก็อีกอันหนึ่งชื่อ
อ่า
Marshall กับ ที เจ Maxx
อ่าสี่ห้างเนี่ย ใครไปอยู่ที่นู่นจำไว้ให้ดีเลยครับ มันเป็นห้างที่ขายของคล้ายๆกับ
ของ Outlet อะ
ใช่ของ outlet ของที่แบบว่ามันเหลือไซส์เดียวหรือเหลือของไม่เยอะหรือของที่เอาแล้ว
ใช่
out of out of trend แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ซึ่งของพวกเนี้ยราคามันจะถูกมาก
อือหือ
นะครับ เปรียบเทียบง่ายๆ สมมติราคารองเท้าคู่หนึ่งสมมติปกติมันอยู่ที่ สามพัน บาท
อืม
พอมาอยู่ตรงเนี้ยอาจจะเหลือคู่ละ สามร้อย บาท
อืม อืม
มันก็มีนะครับ ก็คือเราก็ไปค้นหาเอาบางทีเราจะได้ของดีราคาถูกในนั้นเพื่อเอามาใช้นะครับ
อืม
ก็
ใช่
ฝากไว้อีกสี่ห้าง แล้วก็เรื่องต่อมาซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่
ที่นู่น เพราะเราต้องฝากท้องต้องซื้อของต้องอะไรนะฮะ
ใช่
ที่นู่นเนี่ยซูเปอร์เนี่ยมันก็จะมีหลักๆนะ มันก็เหมือนบ้านเรา ผมจะเปรียบเทียบง่ายๆแล้วกัน
ใช่
ห้างแรกเลยคือห้างชื่อว่า Costco
อืม
Costco ถ้านึกภาพตามบ้านเราก็เหมือนแมคโครครับ
ใช่
ไปซื้อของทีเป็นแกลลอน เป็นลังๆใหญ่ๆ
ใช่
สต็อกก็เยอะอย่างผมเคยไปซื้อไก่แพ็คหนึ่งอะ
อือหือ อืม อืม
แพ็คมาสิบสองตัว
อืม
สิบสองตัวนะไม่ชิ้นนะเป็นตัวเลยที่ลอกขนแล้วเหมือนไก่ไหว้เจ้า แต่มันมี สิบสอง ตัวในแพ็คเดียว
อืมโอ้โห
ผมก็ซื้อมาใส่ช่องฟรีซนะครับ หรือว่าเราไปซื้อไข่ มันก็จะขายยกแผงใหญ่ๆ
อ่ะ แพ็คใหญ่มาก
แผงหนึ่งก็มีประมาณ ยี่สิบสี่ ฟอง บางอันมี สี่สิบแปด ฟอง ก็แล้วแต่ว่ามันแพ็คประมาณไหน
ใช่ ใช่แต่ว่าถ้าไปซื้อของ
นะครับ
Costco อ่ะเราต้องสมัคร Membership ก็ก็คล้ายๆกับแมคโครสมัยก่อนที่เราต้องมี Member เนาะคือเราต้องเปิด mem ก่อนก็จะมีค่าสมาชิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเอ่อข้อดีของการเป็น member ของ Costco ก็คือเราจะได้ของราคาถูกมากซื้อกระดาษทิชชู่ซื้อของกินซื้อขนมซื้ออะไรเงี้ยถ้ามาตุนใช่ไหมคะโอ้จ่ายเงินน้อยมาก
ใช่ ใช่เหมาะกับการตุน
ใช่
ทีนี้มาดูห้างต่อมา ห้างเนี้ยชื่อว่า Target
อ่ะ
หรืออีกห้างหนึ่งก็คือ Walmart Target Walmart เนี่ยถ้าเปรียบเทียบเหมือนบ้านเราก็จะเหมือนอ่า Lotus ให้นึกภาพแบบเป็น
อ่ะ
Lotus เป็นเป็น
ใช่ใช่
Big C นะฮะ
อือฮึ
ขายของเยอะเหมือนกัน แต่ก็จะคนละคนละสเกลกับอ่า Costco
ใช่
นะครับ ก็จะมีขายหมดตั้งแต่ของเล่นยันของใช้ไฟฟ้า
ใช่มีเสื้อผ้าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมีหมดเลย
นะครับ เยอะมากมีครบเหมือน Lotus เหมือน
ใช่
Big C บ้านเราเลยนะครับถ้าลงมาอีกอันนึงก็จะเป็นสเกลเล็กมาหน่อย
ใช่
ก็จะเป็นอ่า Safeway
อือหือ
นะครับ ในแค่เนี้ย Safeway ก็จะเหมือนอะไรก็จะเหมือนกับ
ท็อป
เหมือนท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
ท็อป อืม
หรือเหมือนอ่าวิลล่ามาร์เก็ต
เออ
แบบเนี้ยครับจะขายของแบบแบบทั่วๆไปจะขายไม่เยอะ อย่างขายเนื้อก็จะซื้อเนื้อทีเนื้อก็จะเป็นชิ้นประมาณฝ่ามือเนี่ย
อือหือ
ก็คือเหมาะสำหรับซื้อมาเป็น daily แบบทำต่อวันต่อวัน แต่ข้อดีของ Safeway คือมันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่
มันซื้อของได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
อือหือ
ก็เป็นห้างที่ เราต้องรู้ไว้ถ้าจะไปอยู่นะครับ
อือฮึใช่
อันนี้ผมบอกว่าเป็นในโซนแคลิฟอร์เนียนะ คุณจะเจอห้างอันเนี้ย แต่ในรัฐอื่นผมไม่ทราบว่า
ไม่แน่ใจอาจจะมีแบบห้าง local
จะมีห้างแต่คิดว่ามันก็จะเป็น category คล้ายๆแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ ต่อมานะคะก็จะเป็นร้านขายยาค่ะ สมมติว่าใครแบบว่าเอ่อป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็จะไปที่ ซี วี เอส หรือว่า Walgreens อะมีทุกที่ในเมือง ถ้าในซานฟรานนี้แทบจะทุกแบบทุกบล็อกอะ
อ่าครับ
จะเจอทุกบล็อก แล้วในแล้วใน Walgreens กับเอ่อ ซี วี เอส เนี่ยก็คือจะเป็นร้านขายยาที่คล้ายๆแบบ Boots หรือ Watsons อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีโซนขายยา แล้วก็มีขายของใช้เป็นเหมือนแบบว่ามินิมาร์ทเป็นคอนอะไรเขาเรียกว่าอะไร convenience store เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่ครับ
ซื้อนมซื้อน้ำอะไรขวดเล็กๆแบบระหว่างทางได้
แล้วก็ต้องบอกว่าใครไปซื้อของเนี่ย ถ้าคุณไม่เตรียมถุงไป คุณต้องเสียค่าถุง
ใช่ใช่ใช่ทุกที่ทุกที่ที่อเมริกาค่ะ
นะครับเขาบังคับนะครับ ใช่ครับถ้าคุณเตรียมถุงผ้าไปหรือเตรียมเป้ไปก็ไม่ต้องโดนค่าถุง
ใช่
นะครับ แล้วก็ที่นู่นเนี่ย จะบอกว่าเซเว่นน่ะมันก็มีนะแต่มันไม่ได้เหมือนบ้านเราที่แบบว่ามีเยอะทุกหัวมุมถนน
มี ใช่ใช่
ที่นู่นน่ะผมมองว่าเขาจะให้ความสำคัญกับร้านโชห่วย
ใช่
เยอะกว่า ร้านโชห่วยเนี่ยมีเยอะ มีทุกที่เลยนะครับ ถามว่าเซเว่นก็มีร้านโชห่วยก็มี แต่ว่าร้านโชห่วยเขาอยู่ได้
อือฮึ
เพราะว่าเขาจะขายของที่บางอย่างที่เซเว่นมันไม่ค่อยขาย
อือฮึ อืม
เช่น อ่า พวกเสี่ยงโชคทั้งหลาย เกมบิงโก เกมขุดเหรียญ
อ่า
ลอตเตอรี่อะไรต่างๆที่มันมี Powerball Mega Ball อะไรพวกเนี้ย มันก็จะขายอยู่ในร้านโชห่วย
อ่า ใช่
ยังไงยังไงเขาก็จะปล่อยพวกนี้ได้อยู่ แล้วก็มีพวกเหล้าพวกเบียร์นะฮะ
อือฮึ ใช่
เซเว่นมันก็จะเป็นของทั่วๆไปที่ อ่า เหมือนที่เรารู้ๆกัน
อืมแต่ร้านโชห่วยก็คงเป็นที่แบบที่เขาเรียกว่าอะไรอะในเมืองมากกว่าเนาะในซานฟรานอ่ะจะมีร้านโชห่วยเยอะคือแทบจะแบบทุกบล็อกเหมือนกันคล้ายๆกับ
ประมาณนั้น อืม
Walgreens กับ ซี วี เอส แต่ถ้าออกไปนอกเมืองอะโชห่วยหาได้น้อยมากเออ
อ่า ถ้าเราเมืองต้องเป็นห้างเลยฮะ
ก็จะถ้าถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะมีเซฟเวย์มี
เซเว่
ซี วี เอส มี Walgreens บางสาขานะคะบางสาขาก็ไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่ะครับ หรือเซเว่นถ้าเจอ
เซเว่นก็จะตามปั๊มอืมก็จะเป็นเซเว่นที่ปั๊มหรือว่าเป็นปั๊มเซเว่นเออที่ที่อเมริกาเซเว่นเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ
ใช่ครับ อย่าตกใจ
เออ
แล้วก็บางทีก็มีพวกร้านมินิมาร์ทในปั๊มน้ำมัน
ใช่ใช่ใช่
ผมจำชื่อไม่ได้แต่มันมี ถ้าใครเคยดูหนังอเมริกันน่าจะเห็นอยู่หลายๆเรื่องก็จะมีเป็นมินิมาร์ทอย่างนั้นแหละ
อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกว่ามินิมาร์ทในปั๊มน้ำมันอ่ะมันมีบทบาทสำคัญยังไงบ้าง เดี๋ยวยังไงอี
อืม
พี หลังเราจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ
ใช่
ส่วนในเรื่องของการใช้ transportation ในซานฟรานซิสโกเนี่ย ผมขอยกออกไปพูดอีก อี พี หนึ่งเลย เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับ การใช้บัตร Clipper Card เนี่ยมันมีการใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึงการนั่งรถเมล์ผมจะไปพูดรวมใน
ใช่
part เดียวเลยนะครับ
โอเค
สำหรับ part เนี้ยที่เราต้องเตรียมแรกๆ ผมว่าน่าจะเคลียร์แล้ว อันดับแรกเลยคือเปิด bank account สอง
เปิดเบอร์
เปิดเบอร์โทรศัพท์อินเทอร์เน็ต
ใช่
นะครับ สาม ไปซื้อของใช้จำเป็นนะครับพวกของใช้ในบ้าน
อือฮึ
พวกอ่าฟูกที่นอนผ้าห่มหมอน พวกนี้มันจำเป็นต้องใช้ก่อน สี่ ก็คือการไปช้อปปิ้ง
อือหือ
ตามพวกของกินแหละซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆที่ผมบอกไป
อืม
แล้วก็ห้าก็จะเป็นพวกร้านขายยาที่เราบอกไป ไปถึงปุ๊บให้จัดการก่อนที่ใครไปเรียนจัดการก่อนโรงเรียนเปิด ใครทำงานมีเวลาก่อนเริ่มงานหรือว่ามีเวลาอะไรเงี้ยเคลียร์ตรงนี้หมดก่อน
อืม
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้กับมันเยอะ
อืม อืม
นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ สิ่งที่ผมกับพลอยจะมาพูดกัน น่าจะเป็นเรื่องของ transportation แหละ
ใช่
ในซานฟรานซิสโกและเบย์แอเรียว่า
อือฮึ
มันมีอ่าเรียกว่าอะไรอะไรบ้างนะครับ
อือฮึ
รวมถึงการทั้งเช่ารถทั้งซื้อรถนะ
อืม
แล้วก็ transportation ทั้งหลายเลย เราจะพูดรวมกันใน อีพี
อือฮึ
หน้า
อือฮึ
เกี่ยวกับรถยนต์ <laughs> เกี่ยวกับการเดินทาง
เกี่ยวกับเดินทางเนาะรถฟงรถไฟหมดเลยไหม
นะครับ อ่า หมดเลยฮะ หมดเลย อี พี หน้าเราจะรู้กันเลยว่าเดินทางไปในประเทศ
อ่าฮะ
เดินทางอะไร จะค่อนข้างกว้างและใหญ่
อืม
นะครับ แต่จำเป็นเพราะว่าคุณไปถึงคุณต้องเดินทาง
อือฮึ
นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับของเราเด็กนอกบอกเล่า อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแจ้
และกด Subscribe กับช่อง Channel Bikbenlee ด้วยนะครับผม
ค่ะ
นะครับ
ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรที่อยากให้เราตอบนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วพลอยกับพี่บิ๊กเนี่ยจะหยิบมาทำคลิปแบบไปค่ะ
ครับสำหรับคนที่ติดตามคลิปแต่งบ้านของผมอยู่ อันนี้ผมฝากนะ ช่วงนี้ผมไม่ได้แต่ง เพราะว่ามันใช้เงินค่อนข้างเยอะ
อืม
ผมหมดเงินไปกับอุปกรณ์แมวอ่ะค่อนข้างเยอะช่วงนี้นะฮะ
อืม
ก็มีทั้งบ้านแมวของเล่นแมวก็เลยบ้านตัวเองยังไม่ทำ
ค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆผมก็จะพาไปดูแล้วกันว่าเราซื้อต้นไม้ที่ไหน แต่ช่วงเนี้ยก็คือเรามาแชร์ประสบการณ์อันนี้ก่อน
อืม
นะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
Yes.